เกาหลีไปเรื่อย 안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกๆคน ต้อนรับเข้าสู่เกาหลีไปเรื่อยนะคะ ค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเราได้เรียนอะไรกันบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือตำแหน่งตัวสะกด ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะว่าตำแหน่งตัวสะกดนั้นอยู่ที่ไหน ถูกต้องค่ะ ตำแหน่งตัวสะกดนะคะ จะอยู่ระหว่างพยัญชนะและสระ ตำแหน่งอยู่ที่ด้านล่างนะคะ อย่างเช่นคำนี้ใช่ไหมคะ อ่านว่าคัน โดยเริ่มจากพยัญชนะตัวแรก และสระ ตำแหน่งของตัวสะกดจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็เราได้เรียนวิธีการเว้นประโยค การเว้นวรรคประโยคนะคะ ค่ะ และต่อไปนั่นก็คือการเรียนตัวชี้ประธาน น้องๆจำได้ไหมคะว่าตัวชี้ประธานที่เราเรียนไปอาทิตย์ที่แล้วคือตัวอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือ อึนและนึนนั่นเอง อึนใช้เมื่อไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือ เมื่อประธานของประโยค มีตัวสะกด แล้วก็นึนใช้เมื่อประธานของประโยค ไม่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะค่ะ เราทบทวนกันเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปเรียน อี พี ต่อไปกันดีไหมคะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะอ่านทั้งหมดหนึ่งครั้งก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาจำแนกคำศัพท์และวิธีการแปลค่ะ ค่ะ อ่านพร้อมกันนะคะ 이 것 은 시계입니까? 이 것 은 시계입니까? 네, 시계입니다. ค่ะ อีคอร์ด อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนแล้วนะคะ อีคอร์ด มีความหมายว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็แปลว่า อันนี้ ชิเกนะคะ แปลว่า นาฬิกา ฉะนั้นนะคะ ประโยคนี้ ก็จะแปลได้ว่า อันนี้ คือ นาฬิกา ใช่ไหม คะ ประโยคต่อไปนะคะ เน่ แปลว่า ใช่ค่ะ หรือว่า ใช่ครับนะคะ ชิเก้ที่แปลว่านาฬิกา อิมนีดะ แปลว่าคือ ฉะนั้นประโยคนี้ก็แปลว่า ใช่ค่ะ คือ นาฬิกา ค่ะ ค่ะ เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีคอดอึนชิเกอิมนิกะ อันนี้คือนาฬิกาใช่ไหมคะ เน่ ชิเกอิมิดะ ใช่ค่ะ คือนาฬิกาค่ะ หลังจากที่เราเรียนทั้งหมดเสร็จแล้ว เราก็จะมาเรียนไวยากรณ์กันนะคะ ค่ะไวยากรณ์ที่เราได้อ่านไปข้างหน้านั้น เอ่อ เวลาเราแปลออกมาจำแนกจะได้อย่างนี้นะคะ N คือคำนาม อึน หรือว่านึนนะคะ ใช้ต่างกันตามที่เราได้เรียนไปนะคะ และ N ก็คือคำนามอีกค่ะ อิมิกะ แปลว่าคือ ฉะนั้นในการแปลประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลได้ว่า N คือ N ใช่ไหมคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ N คือ N ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะแต่งประโยคอย่างเช่น อันนี้คือหนังสือใช่ไหมคะ เราก็จะพูดว่า e 것 e 것 มีตัวสะกดนะคะ จึงใช้ อึน แล้วก็ตามด้วยคำนามใช่ไหมคะ นั่นก็คือหนังสือ เราจะพูดว่า เช็ค เช็ค แปลว่า หนังสือ แล้วก็คือใช่ไหมคะ อิมิกะ เราก็จะอ่านได้ว่า 이것은 책입니까 แปลว่า อันนี้ คือ หนังสือ ใช่ไหมคะ ค่ะ เราจะมาดูประโยคที่ตอบว่าใช่นะคะ นั่นก็คือ เน่คำนาม n นะคะ อิมิดะ เราก็จะแปลได้ว่า ค่ะ หรือว่าครับนะคะ คำนาม คือ n ค่ะ ค่ะ ฉะนั้นจากประโยคที่เราได้แต่งไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าเราตอบว่าใช่ เราก็จะพูดว่า เน่ และตามด้วยคำนามใช่ไหมคะ นั่นก็คือ เช็ค แล้วก็ตามด้วยอิมิดะ ก็จะแปลได้ว่า ค่ะ หรือว่าครับ คือ หนังสือ ค่ะ ค่ะ เราก็จะอ่านอีกครั้งนะคะ เน่ เช็คอิมิดะ ค่ะ คือหนังสือค่ะ ค่ะ และคราวนี้เราก็จะมาลองฝึกเขียนกันในตารางที่ได้เตรียมไว้นะคะ ค่ะ ข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะ เขาถามว่า อันนี้คือประตูใช่ไหมคะ เราก็จะมาเขียนกันนะคะ อันนี้คือประตู ประตูภาษาเกาหลีทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าคืออะไร ใช่ค่ะ ภาษาเกาหลีนั่นก็คือมุนนั่นเองค่ะ เราก็จะมาเขียนกันนะคะ อันนี้คือ อีคอต โอเคค่ะ อีคอต อีคอต เป็นคำนามใช่ไหมคะ เมื่อ อีคอต มีตัวสะกด เราจึงจะใช้ อึน ต่อไปเราต้องเว้นวรรคหนึ่งครั้งนะคะ ประตู มุน ใช่ไหมคะ นะคะ นั่นก็คือ อิมิกะ มุน อิ มี กะ แล้วก็เครื่องหมายคำถาม ค่ะ ต่อไปประโยคที่สองนะคะ เขาได้ถามว่า อันนี้คือโต๊ะ ใช่ไหมคะ โต๊ะภาษาเกาหลีอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเช็คซัง เช็คซัง อันนี้ภาษาเกาหลีคืออะไรนะคะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ นั่นคือ e คอด และเมื่อคอดนะคะเอ่อมีตัวสะกดก็จะใช้ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คืออึน แล้วก็เว้นวรรคอึน โต๊ะภาษาเกาหลี เช็คซัง และเติมด้วยอิมนิกะ ค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ อันนี้คือหนังสือใช่ไหมคะ e คอด อึน แล้วก็เว้นวรรค หนังสือภาษาเกาหลีคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ มันก็คือเช็คนั่นเองนะคะ e คอดอึน เช็ค อิบ นี กะ ค่ะ เราจะมาลองฝึกอ่านพร้อมกันนะคะ อันนี้คือประตูใช่ไหมคะ 이 것은 문입니까 ข้อที่สองค่ะ อันนี้คือโต๊ะใช่ไหมคะ 이 것은 책상입니까 อันนี้คือหนังสือใช่ไหมคะ 이 것은 책입니까 ค่ะ เราก็จะมาสรุปเนื้อหาที่เราได้เรียนไปวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ที่เราได้เรียนไวยากรณ์ภาษาเกาหลีมีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือคำนาม บวกด้วยตัวชี้ประธานที่เป็นอึนและนึน และบวกด้วยคำนามอิมนิกะนะคะ เอ่อ ก็จะแปลได้ว่า n คือ n ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วถ้าหากตอบว่าใช่ เราก็จะพูดว่า เน่ n อิม นีทา นั่นก็คือ ค่ะ N ค่ะ ค่ะ ทบทวนอีกครั้งนึงนะคะ นั่นก็คือคำนามบวกด้วยตัวชี้ประธานที่เป็นอึนกับนึน บวกด้วยคำนาม แล้วก็ 입니까 ซึ่งแปลว่า n คือ n ใช่ไหมคะ แล้วก็หากตอบว่าใช่ให้พูดคำว่า 네 แล้วก็คำนาม 입니다 ค่ะ n ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนภาษาเกาหลีกันแล้วนะคะ ขอให้น้องๆนะคะฝึกแต่งประโยคโดยใช้ทั้งสองอันนี้นะคะ ให้เยอะๆนะคะ แล้วเราก็มาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ